สวัสดีครับมาพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าแซลลี่นักเรียนในร่าง แปด ดาวธรรมดานะครับอ่ะตัวนี้บอกเลยนะครับว่าแค่ร่าง แปด ดาวธรรมดาก็ใช้งานได้ดีมากๆแล้วนะครับ เพราะว่า skill ที่เราต้องการเนี่ยมันอยู่ใน skill ที่หนึ่งนะครับแถมเป็น skill ที่ buff หน้าป้อมด้วยนะอ่าตัวนี้นะครับมีหลายคนอยากให้ผมรีบรีวิวนะคือผมเนี่ยกว่าจะเปิดได้คือเมื่อเช้าที่ผ่านมานี่เองนะที่ไม่ได้รีวิวนี่เปิดไม่ได้นะครับคือเมื่อเช้าเพิ่งจะเปิดได้สดๆร้อนๆเลยทีเดียวนะอ่ะไปดูคลิปกันได้นะครับเปิดตัวกาชาที่ได้มาจาก stage event นะไปดูกันว่าผมเปิดอีท่าไหนนะครับแล้วก็ใช้สูตรอะไรในการเปิดนะคือเรื่องของสูตรเป็นความเชื่อนะแต่สูตรนี้พอผมบอกไปแล้วเนี่ยมีหลายคนทำตามเราได้นะครับอันนี้ก็ยินดีด้วยนะคือมันต้องมีคนที่เปิดไม่ได้นะครับเพราะว่าสุดท้ายก็ต้องใช้ดวงอยู่ดีนะโอเคเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเจ้าแซลลี่นักเรียนมีความเก่งสักแค่ไหนนะครับเอาตัวนี้เป็นสายไหวพริบธาตุแสงนะครับแสงและมืดเป็นธาตุพิเศษจากตัวเกมนะเขาจะเปิดขายแค่เพียงหนึ่งเดือนเท่านั้นนะครับอย่างเดือนนี้ก็จะเป็นแซลลี่นักเรียนกับมูนเบสบอลนะจบเดือนนี้จะถูกเอาออกจากกาชานะครับต้องรอจนกว่าตัวเกมจะเอากลับมาขายใหม่นะถึงจะสามารถเปิดหาได้นะครับเอาวันนี้ปิดลีก พี วี พี นะก็คำนวณ ruby กันให้ดีๆนะครับเดือนหน้าโคราโบเรนเจอร์นะอ่าโคราโบเรนเจอร์นี่ limited เดือนเดียวแล้วก็หาไม่ได้อีกแล้วนะครับส่วนแสงและมืดเนี่ยก็ต้องรอในอนาคตแต่ก็นานอยู่เหมือนกันนะอันนี้ตัดสินใจให้ดีๆนะครับ เอาตอนนี้นักเรียนครับเป็นสายไหวพริบธาตุแสงนะครับที่มีพลังเวทโจมตีเดิมนะครับเวลหนึ่งร้อยสี่สิบร่างธรรมดา หกแสนหนึ่ง นะครับถ้าสลับเป็น hyper นะครับก็จะเกือบเกือบ หกแสนเจ็ดหมื่น นะถ้าเป็น max นะครับล้านสองกว่าๆเลยนะอ่าแถมตัวนี้นะครับร่าง hyper มี damage skill ทะลุอมตะนะฉะนั้นใช้ประโยชน์จากเวทโจมตีเดิมตรงนี้ได้เลยนะครับเอาส่วนพลังชีวิตนะครับเวลหนึ่งร้อยสี่สิบร่างธรรมดาสองล้านนะครับถ้าสลับเป็น hyper สองล้านหกถ้าเป็น max นะครับก็สี่ล้านเก้าอ่ะพลังชีวิตก็อาจจะไม่ได้สูงมากนักนะครับตัวนี้เป็นสายไหวพริบด้วยก็มีอาการตายง่ายนะยืนจุดสองร้อยหกสิบครับก็ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับเคลื่อนที่แปดสิบเก้ายังใช้ได้อยู่นะยังไม่ถึงกับช้ามากนะครับแต่ก็ไม่ไวนะความเร็วในการโจมตีหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับ cooldown Ranger ครับแปดดาวธรรมดา master เก้าวินะถ้าสลับเป็น hyper สิบสามวินะครับถือว่าเป็นแสงมืดยุคใหม่นะแสงมืดยุคเก่านี่เขาร่าง hyper สิบเอ็ดวินะครับอันนี้เป็นสิบสามวิร่างธาตุ Ranger นะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ถ้าสลับเป็น hyper เนี่ย หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ อ่ะถือว่าแร่ใช้ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับ skill หนึ่งครับความรักที่มีต่อตุ๊กตา skill นี้จะ buff ทีมนะครับแล้วก็ buff หน้าป้อมด้วยนะแล้วก็มี skill ที่เราต้องการนะครับก็คือ reset cooldown skill ของพรรคพวกนั่นเอง skill นี้เหมือนกับอลิสติกินะมีแค่สองตัวในเกมเท่านั้นนะครับที่มี skill นี้ก็คือมันจะทำให้ทีมของเราเนี่ยออก skill กันไม่หยุดไม่หย่อนนะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัว buff เสริมทีมนะครับเราควรจะต้องมี Ranger ตำแหน่งอื่นๆก่อนนะตัวทำ damage buff อมตะนะครับออก skill ป่วนนะอันนี้มันจะ reset cooldown skill ให้ ออกกันรัวๆนะครับแถมมีการ buff เพิ่มความแม่นยำ skill ด้วยนะ skill นี้ buff หน้าป้อมนะครับแล้วก็กว้างสามร้อยจุด cooldown skill เก้าวินะครับอ่าเมื่อเทียบกับอลิสติกินะอลิสติกิใน skill หนึ่งเนี่ยเขากว้างสามร้อยห้าสิบจุด buff หน้าป้อมเหมือนกันนะ cooldown skill เก้าวิก็เหมือนกันนะครับแต่ว่าเขามีอัตราการออก skill เพิ่มมานะฉะนั้น skill นี้จะใกล้เคียงกับอลิสติกิมากครับความสามารถก็จะเป็นขัดขวางการชาร์จขีปนาวุธนะเอาอันนี้รีวิวกันที่ร่างแปดดาวธรรมดาก่อนนะก็เอาแค่ skill นี้ก่อนแล้วกันนะการใส่เกียร์นะครับคือ skill นี้มันเป็น skill buff นะถ้าสลับเป็น hyper เนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนเกียร์นิดนึงคือผมใส่เป็นเกียร์ใส่ buff นะครับตัวนี้ใช้แร่น้อยอยู่แล้วช่องกลางผมก็เลยจะใส่เกียร์ที่ดีที่สุดนะอ่ะผมนำรองเท้านี่เอ่อรองเท้าเรียวนาดมาใส่นะแล้วก็ option ไม่ได้นะครับเพราะว่า option ของรองเท้าเรียวนาดใส่กับสายพลังนะตัวนี้เป็นสายไหวพริบแต่ว่าค่าเดิมมันก็ดีอยู่แล้วนะครับถ้าสลับเป็น hyper แค่เปลี่ยนครับอ่าผมมีแค่ไม้กวาดนะจริงๆตัวนี้ควรจะใช้ค้อนนะครับเออจริงๆใช้ไม้กวาดก็ได้เพราะว่ามันยืนค่อนข้างจะไกลออกมานิดนึงแล้วนะครับถ้าสลับเป็น hyper ให้ใช้เป็นไม้คทาแห่งเกียรติยศนะเอา damage ครับแล้วก็ปล่อยตัวได้ไวขึ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่า ตัว reset cooldown skill เนี่ยมันมีต้องใช้คำว่าป่วนก็ได้นะจริงๆมันเป็น Ranger ตัว buff ครับแต่ว่ามัน buff แล้วก็ป่วนนะ อ่ะเดี๋ยวดูกันนะครับฮิเมะ buff อมตะนะครับดาวินชีและโคนี่เศรษฐีเป็นตัวป่วนในทางก๊อปปี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันจะเจ๋งแค่ไหนอ่ะตัวนี้ buff หน้าป้อมนะครับโอเคเป็นรูปหัวใจนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า ทำไมตัวแบบนี้ถึงควรมีในทีมนะครับอ่ะถ้ามีอลิสติกิเนี่ยก็ใช้อลิสติกิก็ได้นะแต่ถ้าเกิดเป็นลีกทั่วไปผมบอกเลยว่าใช้สองตัวดีกว่าอ่าให้มันช่วยกันนะครับคือบน top เนี่ยบางทีมอาจจะใช้ทั้งสองตัวนะแต่หลักๆเนี่ยเขาจะใช้อลิสติกิกันนะครับ คือ skill สองอลิสติกิเนี่ยมันเป็นทางป่วนแบบโดยตรงเลยนะคือมี stun นะครับลดหลบหลีกลดหลบ skill นะครับแต่ว่าแซนดี้นักเรียนนะครับร่าง hyper มันจะเป็น damage ทะลุอมตะเนี่ยความป่วนของมันจะเป็นแบบนี้นะครับคือ Ranger จะออก skill ไม่หยุดไม่หย่อนนะเบื้องต้นบอกก่อนนะครับว่ามือถือต้องรับไหวนะครับวิธีการแก้ง่ายๆบางคนอาจจะยังไม่รู้นะ อ่ะมาดูเจ้าโทมัสนะครับวินนาโทมัสนี่ไม่ค่อยได้เห็นกันเลยนะ เออนี่ครับ อ่ามือถือนะครับให้ปิดเอฟเฟกต์เป็นหลักนะถ้ามือถือกระตุกมากเล่นไม่ได้นะครับปิดเอฟเฟกต์ก่อนเป็นหลักแล้วก็มาทดสอบดูถ้ายังกระตุกอีกนิดๆให้ปิด บี จี เอ็ม ตามไปนะครับ บี จี เอ็ม ก็คือ Background Music นะอดทนนิดนึงคือบางคนแบบว่าอยากจะฟังเสียงในเกมนะผมนี่ไม่เคยได้ยินเสียงในเกมมานานแล้วนะคือผมอัดหน้าจอด้วยนะครับจำเป็นจะต้องปิด บี จี เอ็ม แล้วก็ เอฟเฟกต์ นะส่วน เอช ดี ยังไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นนะครับอ่ะเผื่อบางคนยังไม่รู้นะอ่าเพราะว่ายิ่งมีตัวแบบนี้นะครับบอกเลยว่ามือถือกระจุยกระจายแน่นอนนะมีอาการแหลกแน่ๆนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูบนตำนานนิดนึงคือส่วนใหญ่จะใช้กัน ไม่ใช้ทั้งสองทีมก็ใช้ตัวใดตัวหนึ่งนะแต่ส่วนใหญ่จะใช้อลิสติกิเป็นหลักนะครับอ่ะเพราะว่าอลิสติกิเนี่ยเห็นไหม skill หนึ่งเหมือนกันครับ reset cooldown skill นะครับแล้วก็ buff ความแม่นยำ skill แต่ว่าเขามีเพิ่มอัตราการใช้ skill skill สองเนี่ยมันมี stun ไงแล้วก็ลดหลบ skill ลดหลบหลีกนะครับ อ่ะเจ้าหน้าหล่อไต้หวันใช้สองตัวเลยนะตัวนี้ skill สองจะเป็น damage ทะลุอมตะนะครับก็เอาไว้ใช้ช่วยทำ damage ตัวธาตุมืดนะเพราะว่าแสงและมืดเขา damage ชนะทางกันเองครับ อ่าคุณสุประดิษฐ์นะครับ อันนี้หลักๆจะใช้อลิสติกินะครับอันนี้ไม่ได้ใช้ตัว แซลลี่นักเรียนนะครับซึ่งก็ทำได้นะเพราะว่าบางทีเนี่ย damage เราอาจจะไปใช้จากตัวอื่นก็ได้นะครับอ่ะอย่างทีมนี้ก็ใช้อลิสติกิตัวเดียวนะครับ คือถ้าเป็นลีกทั่วไปผมบอกเลยให้ใช้สองตัวเจ๋งแน่นอนครับ อ่ะลิตะนะครับลิตะก็ใช้ตัวเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอดูอีกสักสองทีมนะครับ เทสึนี่เทสึใช้สองตัวเลยนะครับคือบอกเลยแล้วแต่ความชอบนะ อ่าความสามารถ hyper เขาเป็นอ่าเพิ่ม cooldown Ranger ด้วยนะครับก็สามารถมาใช้ combo ได้นะครับ อ่าอย่างคูณสองใช้ตัว อ่าอลิสติกิตัวเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวไปทดสอบใน พี วี พี ดูดีกว่าว่าทีมของผมเนี่ยมันจะเจ๋งขึ้นสักแค่ไหนนะครับ อ่าอย่างที่บอกครับต้องมีตัวรอบข้างที่ดีก่อนนะ buff อมตะนะครับตัวป่วนนะครับตัวทำ damage นะครับ อ่าซึ่งทีมผมเนี่ยมีครบเลยทีเดียวอ่าเดี๋ยวดูกันนะครับ ขอแค่ Ranger ไม่ตายนะแค่นั้นนะครับเออมันก็จะ ออก skill กัน รัวๆนะครับ อ่ะไปไหนแล้วเนี่ย โอเคยังอยู่อยู่แล้วต้อง buff ด้วยนะ อยู่แล้วต้อง buff นะครับ มาถึงจะใช้งานได้ดีนะครับคือทีมต้องแข็งแกร่งก่อนนะอย่างน้อยๆเนี่ยต้องมีความถึกยืนให้ได้นานๆนะครับยืน buff นะครับ โอ้โหแต่ฝั่งตรงข้ามค่อนข้างจะโหดเลยทีเดียวนะครับ อ่านี่ skill เริ่มออกแล้ว skill เริ่มป่วนนี่ครับคืออย่างที่บอกว่าทีมต้องแข็งแกร่งก่อนนะต้องยืนให้ได้ครับหลักๆเนี่ยผมถึงบอกว่าบอสจระเข้นะครับแล้วก็มูลดุยางเนี่ยสำคัญเออมันเป็นตัวที่แบบยืนกันนานนะ อ่าแล้วก็ได้ buff จาก buff อมตะนะครับแล้วก็ buff heal เลือดจากมูลดุยางนะครับ นี่เป็นไงเออทีมพอจะยืนได้นะครับมันก็ช่วยนะครับเนี่ย Ranger ก็จะออก skill กัน รัวมากครับตัวนี้ผมอยากได้มากใน ไอ ดี หลักนะกำลังคิดอยู่ว่าจะเปิดเพิ่มดีไหมคือ ไอ ดี หลักนี้แบบค่อนข้างจะดวงไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ อ่ะเรามาเจอกับทีมนี้ดูนะครับ นะเป็นไงตัวนี้นะครับเจ๋งนะเจ๋งนะคือ skill แบบนี้มันมีแค่สองตัวนะครับก็คืออลิสติกินะครับกับแซลลี่นักเรียน เอาง่ายๆอย่าให้มันตายแค่นั้นพอถ้าเกิดเราเจอศัตรูมีตัวแบบนี้ก็ต้องพยายามฆ่าตัว buff ให้ตายก่อนนะซึ่งมันยืนสองร้อยหกสิบจุดนะครับก็พอจะไหวอยู่นะ Ranger ไม่ได้ถึกมากมายนะครับ แต่ถ้าเกิดเขามีเกียร์ดีเอออันนี้น่ากลัวนะ อันนี้อย่างนี้ครับผมก็จะเปลี่ยนร่างนะครับเนี่ยครับคือมันเหมาะนะครับ กับ Ranger ทุกประเภทเลยไม่ใช่แค่ตัวป่วนอย่างเดียวนะตัวป่วนมันก็จะป่วนได้ดีนะครับทั้งเปลี่ยนร่างครับจากตัวบราวตัวตลกนะครับซาลี่เห็ดพิษอย่างนี้นะครับ stun นะมันก็จะ stun รัวนะแต่ผมยังไม่ได้ปั้นซาลี่เห็ดพิษนะครับไอดีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวคงจะปั้นขึ้นมานะผมจะได้เป็นก๊อปปี้ป่วนนะครับเปลี่ยนร่างป่วน stun ป่วนนะ เออตระเข้ก็จะเป็นกระเด็นป่วนนะครับโอ้เรียกได้เลยว่าโหดแน่นอนครับ อ่ะทีมนี้ดูจะโหดไปไหมอาจจะลองดูแล้วกันนะเพราะว่าธาตุน้ำเขาเยอะนะครับคือทีมผมเนี่ยมีไม้นะครับจากโจนะครับ โจก็จะออก skill รัวนะครับ เพราะมัน reset นะ อ่ะ buff ขึ้นมาแล้วโอเค นี่ครับจรวดบินนะครับนี่ออก skill หนึ่งสามอีกโจนะครับจรวดบินอีกเนี่ยเป็นไงเห็นไหมเห็นไหมครับว่าเราจับสังเกตได้เลยครับว่าพอมัน buff ปุ๊บเนี่ย skill จะรัวทุกประเภทเลยนะครับ นี่ครับก๊อปปี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนร่างหน่อยสิ buff หน่อย buff หน่อย อ่าเดี๋ยวดูนะครับนี่เห็นไหมโอ้โห skill แบบยิกนะ นี่ตัวแบบนี้ยังถือว่าเป็นเป็นแบบ Ranger ที่มี skill meta นะซึ่งมันไม่ค่อยมีตัวแบบนี้นะครับก็ประมาณเดียวกับคลาริสนะทำไมคลาริสนะครับบน top ตำนานเขาถึงใช้กันเยอะนะเพราะว่า skill เป็น meta นะครับมีตัวเดียวในเกมเท่านั้นนะลำน้ำเย้ายวนครับใน พี วี พี นะ เออ นี่เห็นว่าโอ้โห Ranger ครับโอ้โหยืนกองกันแบบมหาศาลเลยทีเดียว เนี่ยแชมเปญนะครับไม่ใช่ทีมผมเลยนะแชมเปญจากศัตรูล้วนๆเลยครับแล้วลองคิดดูนะสมมุติว่าผมปล่อยอ่าดาวินชีนะครับมาได้สักสี่ตัวนะครับปล่อยโคนี่เศรษฐีสักสี่ตัวแล้วมันออก skill รัวตลอดอ่ะทีมเราจะมีเป็นสิบ ยี่สิบตัวเนี่ยตามเนี้ย เออเป็นไงล่ะ อ่าถือว่าแซลลี่นักเรียนนะครับเป็น Ranger ที่ค่อนข้างจะเจ๋งมากนะเป็นตัว buff นะครับแต่คราวนี้ buff แบบนี้เนี่ยมันทำ เกิดขึ้นกับศัตรูนะเพราะว่า skill ของ Ranger ทุกตัวเนี่ยก็จะออกกันไม่หยุดไม่หย่อนเลยทีเดียวนะ มีคนบอกว่าพี่ทำไม ไอ ดี สี่นะครับสาม สองมันก็ดูเก่งทำไมอยู่ในลีกที่ไม่สูงมากนักคือไม่ได้เล่น พี วี พี นะบางทีผมมาเล่นวันอาทิตย์วันเดียวนะครับเนี่ยเก้าครั้งก็คือเก้าครั้งในสัปดาห์นี้นะคือไม่ได้เล่นเลยจริงๆนะ อ่ะเดี๋ยวเล่นกันให้ดูรอบสุดท้ายแล้วกันนะครับ อ่ะหลีกเลี่ยงตัวบินนะเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้ใช้ตัวกันบินนะครับโอ้ทีมนี้ค่อนข้างจะเจ๋งนะแต่ผมไม่ตีนะครับเพราะว่าผมไม่มีไฟทีมที่ไม่มีธาตุไฟนะครับผมก็จะหลีกเลี่ยงนะยังยังคัดอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวขอเก็บฟรีก่อนอ่ะสู้สู้ไม่ได้อันนี้คือน่าจะโดนแขวนนะมันก็เลยขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ คือเหมือนตัวเกมเขาก็น่าจะดักได้ว่าอันนี้ก็ไม่น่าจะตีได้นะเนี่ยเห็นป่ะใครเจอแบบนี้ตีไม่ได้แน่นอนครับเพราะว่าเขาน่าจะโดนแขวน ไอ ดี อยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันรอบสุดท้าย ตัดไปครับแซลลี่นักเรียนโอ้โห ไอ ดี ผมเนี่ยแต่ละ ไอ ดี นะครับเปิดได้ดีขึ้นมาทีมเขาจะแข็งแกร่งขึ้นนะครับ แบบชัดด้วยนะ อ่ะมาต่อกันเลยครับ วิ่งมาบัฟหัวใจอ่ะหัวใจขึ้นแล้วนะครับ อ่านี่ครับ skill ก็จะเริ่มออกทยอยออกกันเรื่อยๆนะครับ อย่าตายแค่นั้นพอเพื่อนแต่เย็นๆนะ อันนี้ได้อยู่ครับโอเคถ้าเราตั้งหลักแล้วก็สบายแล้วนะครับ นี่ มันก็จะมาช่วยเสริมครับ แล้วก็ข้อดีคือมันมีแม่นยำ skill ด้วยไงคือไม่ใช่แค่ออก skill รัวๆนะ skill ก็จะมีความแม่นยำมากขึ้นด้วยนะครับ เหมือนอริสติกินะมันก็เลยทำให้ความโหดของ skill แบบนี้เนี่ย หนักขึ้นเลย อ่ะรอบสุดท้ายน่าจะ no item ได้อยู่นะ อ่ะตัวนีน่านะครับถ้าปั้นเป็น max ตัวแรกเนี่ยอาจจะต้องทำใจนิดนึงในเรื่องของอาการตายง่ายของมันนะแล้วก็ไล่เวทช้ามากๆนะครับผมถึงบอกว่า จริงๆเนี่ยดีนะ ลีน่านะครับแต่มันเนี่ยยืนไม่ได้ถ้าปั้นเป็นตัว damage ตัวแรกเนี่ยมีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะเจอทีมแข็งแกร่งนิดนึงเนี่ย ปลิวอยู่เหมือนกันนะครับเจอแค่แชมเปญยิงนี้ก็ร้องอยู่เหมือนกันนะลีน่า max ครับ อ่ะเรียบร้อยผมกด auto เลยแล้วกันครับ อ่ะโอเคใครที่เปิดได้ตัวนี้นะครับก็เช็คสภาพมือถือกันก่อนนะโดยเฉพาะคนที่มีตัว Copy เยอะๆนะครับเนี่ย Ranger ก็จะออกมามหาศาลแบบนี้นะ อ่าปิด บี จี เอ็ม ครับปิดเอฟเฟกต์นะครับแล้วก็เล่นนะมันก็จะลื่นขึ้นนะครับมือถือจะได้ไม่กระตุกใน พี วี พี นะครับอ่าวันนี้มารีวิวกันประมาณนี้นะใครเปิดได้นะครับปั้นมาใช้งานได้เลยนะครับอ่ากบแปดดาวสี่ตัวนะครับปั้นขึ้นมาอันนี้ผมก็ปั้นขึ้นมาเรียบร้อยนะเดี๋ยวคงจะใช้ร่างนี้ไปสักพักก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยอ่าไล่เก็บนะครับตัวจุติอ่ะตัวนี้ผมจะทำเป็น hyper นะ อ่าจะทำเป็น hyper เพราะว่าต้องการ damage นะครับอ่ะเหลืออีกแค่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวค่อยไปไล่เก็บกันนะอ่ะวันนี้มารีวิวกันประมาณนี้ครับตัวนี้เจ๋งนะครับมีปุ๊บนำมาใช้ติดทีมทีมจะเจ๋งขึ้นทันทีนะอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะลาไปก่อนครับสวัสดีครับ